แม่ขอซื้อน้ำด้วยได้ไหม
ซื้อน้ำอะไรคะ
โอเค
โออิชิอ่ะได้ได้ตังพอไหมอ่ะ
ไม่พอ
อ้าวไม่พอแม่ตาลก็ไม่ได้เอาตังมา
มียี่สิบ
มียี่สิบขอน้องม่อน
Funny Kids
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เป็นบรรยากาศนะคะที่โรงเรียนของพี่คริสตัลกับน้องไดมอนด์น้องใสตื่นเต้นน่าดูเลยอ่ะวันนี้เปิดเทอมนะคะน่าจะเป็นสัปดาห์ที่สองแล้ว นี่คุณครูเรียกแล้ว นี่ เอ๊ะเหมือนจะวิ่งออกมาเร็วจังเลยอ่ะ ไม่ใส่แมสมาโรงเรียนปิดแมสมาแล้วเจลล้างมืออยู่ที่ไหนคะเนี่ย อาตังไปโรงเรียนวันละกี่บาทคะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
แม่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในโรงเรียน
วิ่งเข้าไปเอาสิคะลูกแล้วเอาเงินที่ไหนซื้อ ไปไหนกันไปเอาเป๋าตังค์เป็นเพื่อนน้องเหรอลูก น้องม่อนชอบมาโรงเรียนไหมคะลูกวันนี้โอเคไหม มีเพื่อนกี่คนละคะ มีเพื่อนกี่คนละคะ สี่สี่ห้าคนแล้ววันนี้อยากกินอะไรคะลูกอยากกินอะไรไอศครีมไหม ไม่อยากกินมันหนาวเหรอ
ขนม
ขนมอยากกินขนม
ยังไงก็จะเลือกแบบขนม
ยังไงก็จะเลือกขนมไหนไปดูขนมสิ
แล้วก็ของเล่น
แล้วก็ของเล่นวันนี้บรรยากาศวุ่นวายมากเลยนะโรงเรียนเปิดเทอมนะคะแต่ว่าก็ยังสลับกันมาเรียนอยู่นะ ส่วนน้องนิวตันอดมารับเลยอะลูก น้องนิวตันน่ะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านด้วยแหละ
ไปการซื้อขนม
อ่ะซื้อขนมกันอันไหนไปเลือกขนมสิ นี่มีแม่ค้านะมาขายขนมโอ้ยน่าซื้อเยอะแยะเลยเอาคนละอย่างพอนะลูกได้ไหมคะ อุ้ยนี่มีของล่อใจเด็กๆเต็มเลยอย่างนั้นสิถึงอยากมาโรงเรียนเนี่ย ใช่ไหมลูก
เอาไหมเบื่อ
น้ำมันเอาอะไรคะลูก ได้เม็ดปอบแปะเหรอ
น้ำโออิชิเท่าไหร่คะ สิบห้าค่ะลูกถ้าเป็นกล่องสิบบาท
แม่ตาลไม่มีตังมานะ
อันนี้ไม่แบบ อันนี้โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
โอเคโอเคโอเคเลยโอเคเลย
หนู
ไหนแบมือสิคะได้อะไรมา โห ตังคุณแม่ไม่หมดเลยเหรอลูก
ตั้งหนูเองค่ะ
ตังหนูเองมันคืออะไรกลมๆนั่นน่ะลูกไหนแม่ดูไหนขอดูหน่อยสิคะนี่กี่บาทนะลูก
ยี่สิบ
น้องม่อนตังหมดเลยเหรอยี่สิบบาทอะค่ะ
หนูก็ตังหมดเพราะว่ามันก็กินตังหนูเหมือนกัน
เหรอคะอย่างนี้ต้องเอาขนมแบ่งน้องไหมอะขนมพี่คริสตัลเยอะอะ
ไดมอนด์ต้องแบ่งหนู
ไดมอนด์ต้องแบ่งแล้วเอาอะไรไปฝากน้องนิวตัน
เอาแม่แปะค่ะ
เม็ดปอแปะไหนแม่ขอดูเม็ดปอแปะ
มีห้าอันเพราะว่าเอาตังค์ซื้อเอง
แล้วมันเป็นยังไงมันเป็นละลายในปาก
ใช่ค่ะแล้วมันก็ปะแปะปะแปะ
แล้วมันดังเหรอ มันดังปอแปะปอแปะ
ใช่แล้วมันก็อร่อยด้วยค่ะ
อ๋อแล้วมีตังเหลือไหมคะลูก
ไม่เหลือสักอันเลยค่ะไม่เหลือสักบาท
ไม่เหลือสักบาทเอาตังไปกี่บาท
เอาตังไป ยี่สิบ
เหลือกลับมากี่บาท
สามสิบ
อ้าวแล้วซื้อของไปสามสิบยังมีตังมาจากไหนอะลูก
อ๋อหนูเก็บมาแล้วไม่ได้บอกคุณครูค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ล้อเล่น
ตกใจเลยนึกว่าเอามาจริงๆพี่ม่อนแกะเม็ดลูกตามาแล้วเหรอ มันหยุบหยับไหมอะ
เดี๋ยวมันกินให้ดูหน่อย เดี๋ยวพี่จะไป
เฮ้ยไหนไหนลองบิดมันดิไส้ทะลักไหมลูก
ไม่ค่ะละ
น่ากลัว
แต่เดี๋ยวมันต้องกัด
ลองกัดให้แม่ดูดิ
ไม่
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวกัดให้ดูนะคะทุกคน
เอาไปแช่ตู้เย็นเหรอ
ไม่ค่ะ
ไปขึ้นรถเดินขึ้นรถดีกว่าค่ะคนเริ่มเยอะแล้วเร็วๆไปเร็วๆขึ้นรถค่ะ
อยากให้หนูแกะใช่ไหม แต่ถ้าคุณรุนเลยเผ็ดเดี๋ยวจะกินให้ดู
อ่ะโอเคโอเค ดูรถด้วยนะเด็กๆค่อยๆเดินไป มันมีรถถอยนะลูกหลบข้างทางก่อนค่ะ ไหนหลบตรงไหนเอาพากันหลบพากันหลบขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วคุณแม่ยังไม่เปิดรถเลย โอ้โห โอ้โห นี่นะ เดินทางกลับบ้านน้องๆก็จะทำไมคะ อันไหนหาอะไรสรรหาเข้าปากไปใช่ไหมลูก มันจะได้ไม่เบื่อใช่ไหมเพราะมันถึงบ้านนานเหรอคะ ขับรถสิบนาทีก็ถึงบ้านแล้วลูก
ทุกคนค่ะเราจะกัดให้ดูนะคะ
จัดอะไรให้ดูคะ
กัดพลาสติกอันนี้ค่ะมันจะออกมาเลยค่ะ
เหรอ ไหนไหนอ่าไหนไหน อ๋อ
นี่
ลูกตาออกมาแล้วทะลักออกมาแล้วแล้วกล้ากินเหรอลูก
กล้ากินค่ะแม่
โอ้โห
นี
โอ้
่
อ่ะอ่ะยึบยึบที่ทำยึบยึบ อันเนอะอันเนอะอันเนอะ
เดมอนกินยัง
ไดมอนด์ก็พยายามดมๆอยู่นะน้องไดมอนด์น่ะเขาชอบเอาแอบไปเก็บในตู้เย็น
อร่อยนะคะทุกคน
ใช่อร่อยไหม มันมีกลิ่นอะไร
อร่อยเออกลิ่นองุ่นค่ะกินรสเบอร์รี่เหมือนกัน
มา ก กลิ่นองุ่น กลิ่นกลิ่นราสเบอร์รี่เหรอ โอ้โห
แม่กัดเลยนะ
โอเค เงียบ
มีไหม
มีไหมอร่อยไหม วันนี้นะคะแม่ตาลก็พาน้องๆนะคะมาดูพี่คริสตัลกับน้องไดมอนด์กลับจากโรงเรียนนะ แม่ตาลขอปิดคลิปก่อนบ๊ายบายก่อน
อย่าเพิ่งไป
เออบ๊ายบายก่อนสิคะเด็กๆเดี๋ยวคราวหน้าจะมีคลิปเด็ดๆตอนมาส่ง
ไม่บายบาย เดี๋ยวกัดให้ดูก่อน
เออแล้วตอนมาส่งแล้วร้องไห้ได้ไหม กัดให้ดูอากาศให้ดูอ้ำอ้ำกว้างๆโอ้โหน้องม่อนทำไมทำปากอย่างนั้นล่ะลูก อร่อยเหรออร่อยเอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล
ใช่เปรี้ยวมากเลย บาย้บาย
ว ตอนเช้าน้ำตาซึมใช่ไหมคะถ้าตอนเย็นเป็นยังไงคะ เหมือนหนูเริงล่าใช่ไหม กลับบ้านไป
ขอร้องเพลงนี้
หืม
แม่ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่หนูเรื่องล่าจดจำ
อะไรเพลงอะไรอะลูกเพลงอะไร โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยบ๊ายบายดีกว่าบ๊ายบายแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบกด
ไล
ไลค์ถ้าใช่กด
ค์ แชร์
และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบา
บายบายบ๊ายบาย
เราจะไปไหนต่อ
บิ๊กซีไหมแม่
บิ๊กซีเหรอ
จะไปซื้อขนมไงแม่บอกว่า
แม่บอกว่าแม่สัญญาไว้
ลงด้วย
วันนี้แม่ตาจากน้องนิวตันมาแต่น้องนิวตันแอบหลับอ่ะจะพาไปดูปลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ
ขอน แม่พาไปบิ๊กซีกันไหมอ่ะ
พาไปบิ๊กซีเหรอไม่เอา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้น้องนิตันรออยู่ที่บ้าน
เหรอ
โอเคเนาะ
บ๊ายบาย คลิปจบแล้วนะคะ